ครั้งก่อนหน้านี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริม ในการกองทุนนะครับ ได้แจ้งเรื่องวาระเพื่อทราบ ที่สองเลยครับ
เพื่อพิจารณารายละเอียดการดำเนินงานโครงการนี้ในประเด็น ต่างๆให้ได้ข้อยุติที่ชัดเจนและเหมาะสมนะครับเช่นอัตราดอกเบี้ยที่รัฐต้องชดเชยกรอบวงเงินงบประมาณที่ต้องใช้สำหรับการดำเนินงานโครงการโคแสนล้านนำร่องนะครับแล้วก็กำหนดระยะเวลาที่เกษตรกร จะต้องชำระเงินกู้ให้สอดคล้องกับ ระยะเวลาที่เกษตรกรจะคืนทุนจากการเลี้ยงโคครับ
ถ้าโคเนี่ยมันมาเป็นหลักประกันได้เนี่ย ผมคิดว่าแล้วก็เป็นเงื่อนไขว่าเฮ้ยคุณขายคุณก็ต้องมาจ่ายคืนแค่นั้นมันก็จะได้จบเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันจะได้น้อยลง
แคปไว้ที่ไม่เกินร้อยละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งซึ่งใช้ฐานจากเดิมว่ากองทุนหมู่บ้านนะครับที่มี เอ็น พี แอล และก็ที่ปรับโครงสร้างไปตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบสี่กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ตรงนี้นะครับเราก็จะพยายามบริหารโครงการร่วมกับส่วนงานต่างๆนะครับตรงนี้แคปขั้นสูงไว้นะครับถ้าเกิดมันแค่ห้าหรือหกเปอร์เซ็นต์ก็ตามตามที่ชดเชยตามที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
สองตัวไปสองร้อยครอบครัวก่อนที่จะมีโครงการนี้มาเนี่ยสี่ปีกว่า ในสี่ปีกว่าเนี่ยเขาเลี้ยงแค่สี่ปี ครอบครัวหนึ่งสองตัวเลี้ยงสี่ปีเนี่ยมันมีวัวขึ้นมาเป็นสิบตัว มันมีลูกและหลานเข้ามา คือไม่ต้องมีอาหารที่เอาไปป้อนไปเลี้ยงหรือไปขนมาด้วยนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วคอกวัวมุ้งวัว ใช้เงินแค่ สองพัน บาท ไม้ไผ่สองสามลำแล้วก็มุ้งที่เป็นลี่พลาสติก มันมั่นคงมากแล้ววัวไม่มีตายแล้วท่านอนุชาเนี่ยทำโครงการนำร่องไปอีกพันครอบครัวตามหลัง นะ
ถึงปีที่สิบมีวัวสองร้อยแปดสิบแปดตัวเป็นเงินสิบล้านบาท
ผมจะไปขายวัวแล้วพี่ไปเลี้ยงวัวแล้วพี่พี่ฟังพี่พูดเนี่ย
เอาจริงๆ
จริงๆ
ทีนี้สิบล้านอ่าล้านครอบครัวมีเงินสิบล้านบาทเท่าไหร่ครับสิบล้านล้านมากกว่าครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ประเทศเห็นยังครับนี่มันคือภาคเกษตรที่สามารถเปลี่ยน ชีวิตหรือเปลี่ยนเป็นกำลังซื้อสำหรับคนไทยได้มหาศาล
ของประเทศ
นะครับแล้วก็ไม่ได้มีอัตราชดเชยที่ สี่จุดห้า แล้วก็ไม่มีอัตราเอ็น
เอ็น พีแอล
พี แอล นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะได้
โอเคโอเค
เอามติที่ประชุมเพื่อรวบรวมเสนอเข้าครม.นะครับ
โอเค โอเค
วาระถัดมาคือกรอบระยะเวลาครับเมื่อกี้ที่ท่าน ท่านกฤษดาถามถึงเนี่ยคือสองปีแรกเนี่ยเรา
ศูนย์
ศูนย์สมาชิกไม่ต้องชำระคืนเงินต้นด้วยแล้วก็ไม่ชำระดอกเบี้ยด้วยเพราะดอกเบี้ยรัฐ subsidize ให้เบี้ยก็เป็นที่ทางธกส.ก็คือคุยกันก็คือเป็น
แต่ผมเป็นห่วง ถ้าเกิดเขายังไม่ขายเขาตังค์ที่ไหนมาจ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ผมผมว่าเป็นปีที่สี่เขา
ที่ทราบว่ามันถ้าปีที่สามขายได้
ถ้าปีที่สองไม่ได้ถ้าปีที่สามมาขายได้แล้ว
ไม่แต่ไม่แต่แต่แต่นี้เราคุยกันว่ายี่สิบสามเนี่ยเราให้คืนเงินต้นยี่สิบห้าแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่คืนก็จ่ายแต่ดอกเบี้ยก่อนก็ได้
ปีปี ปีสาม ปีที่สามไม่ วัวมันยังไม่โต
จ่ายดอกเบี้ยให้เขาต้องจ่ายดอกเบี้ย
ครับ อ่าอ่า ครับ
อย่างต่ำเนี่ยต้องจ่ายดอกเบี้ย
อ่าปี แนวโน้มว่ากว่าเราจะขายได้ก็ใช้เวลาสองปีกว่าสามปีเพราะลูกมันยังอยู่ในท้องอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ก็ ในส่วนของตลาดก็ขอความร่วมมือจากส่วนงานอื่นเนาะแล้วก็แต่ต้องเขียนไป
มันถ้าถ้าเป็นในมุม positive มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละเพราะวัวมันมันเอ่อมีเนื้อเพิ่มขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
เอ่อหลักประกันมันหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงอันนี้คือเป็นจุดที่เจอ
ก็ฝากแบงค์ชาติช่วยดูหน่อยนะฝากแบงค์ชาติช่วยดูหน่อย
<laughs>
แล้วถ้าเราเลี้ยงโค หนึ่งล้านครอบครัวกองทุนหมู่บ้านมีสมาชิกสิบสามล้านครอบครัว ถ้าเราเลี้ยงโค หนึ่งล้านครอบครัวเนี่ย จี ดี พี มันจะขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นคณะทำงานหารือกันก็คง คงจบในที่นี้เลยท่านท่านรัฐมนตรีท่าน
เห็นด้วยครับแล้วเดี๋ยวก็เอาเข้าครม.เลยก็ว่า
ท่าน